ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา หลวงพ่อตอบปัญหา
หลวงพ่อเจ้าคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดภาคเรียนของนิสิตนักศึกษาใหม่ ได้ยินมาว่ารุ่นพี่จะรับรุ่นน้องในการบังคับให้ดื่มเหล้า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าเกิดรุ่นน้องไม่ทำตาม รุ่นพี่ก็จะหมายหัวเอาไว้ ทำให้รุ่นน้องเป็นกังวลใจมาก จะมีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือจะอธิบายให้รุ่นพี่เข้าใจอย่างไรดีคะ
เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องเก่า เมื่อสมัยหลวงพ่อเองยังเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ถึงคราวรับน้องใหม่ก็เจออย่างนี้แหละ ตรงนี้นะขึ้นอยู่กับเรานะลูกนะ ท่านเรานะ ไม่ชอบดื่มอยู่แล้ว รังเกียจอยู่แล้ว เราไม่ดื่มเนี่ยใครทำอะไรเราไม่ได้หรอก อันนี้ต้องชัดๆลงไปก่อน นะ แล้วก็ ไม่ต้องไปกลัว ว่าใครจะหมายหัวหรือไม่หมายหัว ไม่มีใครเขาตามไปฆ่าเราหรอกย่า <laughs> แต่ว่า ลูกมองอย่างนี้ ในเรื่องนี้เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายว่า เออ เหล้ามันไม่ดียังไงกับพี่เขา เพราะเขาน่ะตัวรู้ แต่ว่า เขากลับรู้แล้วเป็นเอง เราปฏิเสธที่จะไม่กิน แต่ว่าในการปฏิเสธนั้นนั้นน่ะ ลูก มันมีวิธีปฏิเสธเยอะนะ ตั้งแต่หนึ่ง เอาหนึ่งก่อนเลย ท่าทางของเราเรียบเรียบร้อยร้อยอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครอยากบังคับเราหรอก เพราะเราไม่ใช่ท่าเปรี้ยวเปรี้ยว แล้วอยู่ที่สถาบันเปรี้ยวไหมเรา เออเราไม่ได้เปรี้ยว หนึ่งเราไม่ใช่มีท่าทางเปรี้ยวเปรี้ยว เราเรียบเรียบร้อยร้อย เพราะฉะนั้นพี่ๆเขาก็ไม่อยากจะมาเคี่ยวเข็นอะไรเรานักหนาหรอกนี่เป็นเรื่องที่หนึ่งนะลูกนะ เรื่องที่สอง เออเอาละ ถ้ามีพี่บางคนมันจะขยันขยอ มากเกินเหตุ ก็ ทำท่าเฉยๆทำหน้าเฉยๆซะ ไม่พูดเฉยได้อย่าง แต่ว่าอย่าไปว่าอะไรเขานะ เฉย ไม่พูดเงียบๆอย่างดียกมือไหว้เขา ยกมือไหว้เลยลูกเอ้ย หนูไม่ดื่มค่ะ แค่นี้ ทำอะไรไม่ได้ แล้วถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นอีกถ้าจะเตรียมได้ เพื่อน ชุดเดียวกันเนี่ย สนิทสนิทกันแล้วก็ไม่ชอบ เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่เนี่ย เอามาอยู่ในแถวเดียวกันเอามาเป็นทีมเลยลูกเลย พอลูกมาเป็นทีมเขาเท่านั้นแหละ พี่ๆเขาก็ไม่อยากยุ่งเออไอ้ทีมนี้มันทั้งทีมนะนะ หน้าตาเราก็เรียบร้อย ท่าทางเราก็เรียบร้อย พูดก็พูดเขาเพราะเพราะ พูดเพราะเพราะแล้วพี่เขายังไม่ยอมทุกคนไม่ไหวมันลูกทุกคนก็ไหว้พี่หมดเลย พี่ไม่รู้จะทำไงหรอกลูกเลย ทำอะไรไม่ได้ ขอเล่าประสบการณ์นิดก็แล้วกัน หลวงพ่อเองนั่นแหละก่อนจะบวชอืม แต่ว่าอันนี้ เป็นหลังการรับน้องใหม่ ตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้เข้าวัด ก็ วันลอยกระทง ไปเยี่ยมมหาวิทยาลัย แล้วก็ไปร่วมงานกับเขา แล้วก็ซื้อเหล้า เลี้ยงน้องๆก็มีกลุ่มหนึ่งน้องๆเขาเข้ามา ก็ ก็รินเหล้าแจกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อย พอมาถึงหลวงพ่อธรรมชโย ตอนนั้นท่านยังเป็นนิสิตอยู่ รินเสร็จส่งให้ท่าน ท่านยกมือไหว้ ขอบคุณครับพี่ ผมไม่ดื่มครับ ตอนนั้นก็กำลังตึงๆอยู่ด้วย ทำไมไม่ดื่ม ชักไม่ชอบใจที่ รุ่นน้องขัดคอทำไมไม่ดื่มวะ ท่านก็ตอบเรียบร้อยเรียบร้อยจนทั้ง ไม่ถึงกับสะดุ้งนะแต่ก็รู้สึกผิดปกติ ท่านตอบชัด ผมถือศีลครับ เกือบส่างเมานะลูกนะ ได้ยินเนี่ยเนี่ย <laughs> ชัดๆแล้วผมถือศีลครับแต่ว่าปากยังแข็งอยู่ อ๋อ มาถือศีลอีตอนที่อ้วนนี่รินให้ใช่ไหม เมื่อก่อนก็ไม่ได้ถือศีลหรอก ท่านตอบชัด ผมถือมานานแล้วครับพี่ แล้วพวกเพื่อนๆของท่านนั่นแหละอยู่เป็นทีมเหมือนกัน เขารีบเข้ามาเลย พี่ครับพี่ครับ ไอ้เพื่อนผมคนเนี้ย มันถือศีลมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ พอเจอย้ำอย่างนี้เข้าอีก ลูกเอ้ย ส่างเมา เออไม่กินก็อย่ากิน แล้วก็ยังรินแจกให้คนอื่นต่อไปเพราะมันยังมีเหลืออยู่ แจกไปจนกระทั่งหมด แล้วคืนนั้น ก็เฮเฮฮาฮากับพวกขี้เหล้านั่นแหละ ส่วนหลวงพ่อท่าน ท่านหลบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เช้าตื่นขึ้นมา ส่างเมาแล้ว มันนึกทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ เออ เมื่อก่อนนี้น่ะ เรา ก็ไม่กินเหล้า อยู่บ้านนี่เราก็เกลียด เห็นคนกินเหล้าเราก็ไม่ชอบ แต่เพราะมาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วเราไม่เลือกคนคบ ก็เลยมากินเหล้าเข้า แล้วก็ไอ้ค่านิยมผิดๆที่ว่าเออ ไม่กินเหล้าแล้วไม่ใช่ชายชาตรี ไม่ สูบบุหรี่ไม่ใช่ชายชาตรี ไอ้ค่านิยมผิดๆเหล่านี้ มันดึงเราเป๋ไปซะจากพระศาสนาซะตั้งเยอะนั่นนี่ มันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องกลับมารักษาศีลใหม่อีก ผลสุดท้าย หลวงพ่อก็ตัดใจ เลิกเหล้าตั้งแต่วันนั้นเอง ขอให้เราดีให้จริง แม้พี่ก็ยอม ชัดไหมจ๊ะ ว่าแต่เราน่ะชอบกินเหล้าหรือเปล่าเท่านั้นแหละไม่ชอบนะดีละ บุญรักษาเถอะลูก